โอ๊ยวิชาประวัติอีกแล้วอ่ะไม่อยากเรียนเลยอ่ะ
ก็น่าเบื่อ
นั่นดิเล่นเกมกันดีกว่า
มามามา
นุ่นเล่นเกมเล่นเกม
เอาวีมามา
ใช่
ใช่
อะไรอยู่พื้นอะไรอยู่พื้น
อะไรวะ ยังจะเล่นเกมอยู่นั่นแหละมันถึงคาบเรียนแล้วนะ
ก็หนูเห็นว่าครูยังไม่เข้าเลยค่ะ
ถึงครูจะยังไม่เข้าอ่ะพวกเธอก็ควรจะเตรียมตัวอ่านหนังสือที่จะเรียนในวิชาถัดไปด้วยนะ อ่ะวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับประวัติของภูเก็ตนะ มีใครรู้บ้างว่าประวัติของภูเก็ตนั้นเอ้ยบุคคลสำคัญของภูเก็ตนั้นมีใครบ้าง
อ๋อหนูรู้ค่ะ
ว่าไงนายสา
นายขนมต้มใช่ไหมคะครู
ถูกต้องเลยนายสา ใช่ก็บ้าแล้วสิเธอไม่รู้อะไรเลยนะ
อ้าว
มีใครตอบให้ครูได้ชื่นใจบ้างไหม
คุณหญิงก็คือหญิงจังใช่ไหมคะ
ใช่แล้ววิรคุณ เนี่ยดูนักเรียนตัวอย่างไว้บ้างนะ
หมันไส้
เอา
จริง
อย่างที่คุณบอกนะว่าวันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับบุคคลสำคัญของจังหวัดภูเก็ต นี่พวกเธอ แอบกินขนมน่ะ ลุกขึ้นนะ รู้หรือเปล่าว่าเรากำลังเรียนเรื่องอะไรกันอยู่
ไม่รู้
เรากำลังเรียนเรื่องเกี่ยวกับประวัติของบุคคลสำคัญภูเก็ตเลยนะ หัดมีสำนึกซะบ้างสิ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
บนอะไรสินานนั่งลง
ก็เราไม่รู้เนี่ยเขาเราเรียนเพื่ออะไร
ใช่ค่ะครูเรียนไปก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
นั่นดิครับ
คุณครูคะ
คุณครูคะ
หนูมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูค่ะ
มีอะไรก็พูดมาสินะลิสา
เรียนไปก็ไม่ได้ใช้ ฟังไปก็ไม่เข้าหู หนูเลยอยากถามคุณครูว่าหนูต้องเรียนไหมคะ
เรายังต้องเรียนไหมคะเรายังต้องเรียนไหมคะเราไม่ใช่คนภูเก็ตเรายังต้องเรียนไหมคะ
เราต้องเรียนไหมคะ เราต้องเรียนไหมคะ รู้ไปไม่ใช่แน่ๆ แล้วเราต้องเรียนไหมคะ
พวกเธอนี่ไม่รู้อะไรเลยนะ วิชาประวัติเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ เราสามารถเอาเรื่องราวในอดีตมาปรับใช้กับปัจจุบันได้และยังต่อยอดไปยังอนาคตได้อีก
ก็เราย้อนไปตอนนั้นไม่ได้ค่ะครู
เออนั่นสิเข้าไปลบกันแม่นเลย
เหมือนบุพเพสันนิวาสสนุกแย่
พอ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 
อ๋อคุณครูคะ คุณครู
เฮ้ย
คุณครูคะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะครูคะ ครูคะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ฟ้า ฟ้า
เพื่อน
ฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยลุกไปลุก เฮ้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 ตื่นตื่น
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ที่ไหนอะ
นี่ที่ไหนวะ
เฮ้ย
อ๋อ เงียบกันก่อนคนเขามองกันเต็มหมดแล้ว นี่แกรู้ป่าวว่าที่นี่ที่ไหนอ่ะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ ที่นี่น่าจะเป็นทุ่งถลาง
อุ้ยทำไมเรามาถึงเนี่ย
เราว่าเราเดินไปดูรอบๆก่อนไหมเผื่อจะปลอดภัยไหม
เฮ้ยไม่เอา
ไปเถอะเดี๋ยวเราพาไปไป ไปเดินดูของกินกันไหม
คุณยายเป็นผักอะไรเหรอคะ
อันนี้ข้าวโพด
ผักเหลียงเอาไว้กินกับอะไรเหรอคะ ปลาทอด เฮ้ยมีขนม สมัยเราก็มีป่ะ
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
เอะอะอะไรกัน
ฟ้าโดนบันดาลให้เรามาพบ เวทมนต์ฉันใดจึงได้มาเจอ หรือโชคชะตาได้ขีดเอาไว้ ให้มอบหัวใจรักมันเพียงเธอ
อาจเป็นเธอ อาจเป็นเธอหรือเปล่าเธอคนนั้น ที่ทั้งชีวิตเคยเฝ้ารออาจเป็นฝัน อาจเป็นเพียงภาพเบลอแล้วความฝัน ก็พลันสะท้อนเป็นเรื่องจริง
ข้ามผ่านเส้นทางจากฝัน จนฉันได้มาพบเธอ
สายลม พัดพาความหวัง มาสู่ฉัน ในวันนี้สุดฟ้าจ ไกลสักเท่าไรก็ได้มาพบกันสุดท้ายต้องแลกด้วยอะไรฉันยอมทุกอย่างจะทำเพื่อเธอตลอดไปทุกลมหายใจแค่มีเธออยู่กับฉัน ก็ไม่ต้องการใครอีกแล้ว
ไปดูใครอ่ะ พี่ชายพี่รู้ไหมคะว่าที่นี่ที่ไหน
พวกเองเป็นใครมาจากที่ใดกัน
มาจากโรงเรียนจ้า
ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงอยากกลับบ้านแล้วอ่ะพี่
ที่นี่หมู่บ้านถลาง
เฮ้ย เราอะบอกว่าไม่รู้
ใช่เรื่องที่
ใช่แล้วว่าปัจจุบันอ่ะ ที่อ่ะอนุญาตให้มาแล้ว
เฮ้ย
ให้เขาพาเรากลับบ้านเรายังกลับไม่ได้หรอกถ้าเขายังไม่ให้เรากลับ
โอ้ยอยากกลับบ้าน เฮ้ยเราทำไงอ่ะ
หิวน้ำอ่ะ
ใจเย็นกันก่อน หิวน้ำกันหรือไม่ข้าจะพาไป
หิวไม่เอา ไปเถอะอยากเลยเรารู้สึกว่าเรามีน้ำว่าพี่เขาน่าสงสารดีนะไป ไปเถอะไป ไปกับเรา
เมืองถลาง เป็นเมืองโบราณเก่าแก่เมืองหนึ่ง มีชื่อปรากฏมาตั้งแต่พุทธศักราช 700 ในภูมิศาสตร์ชื่อปโตเลมีของชาวกรีก ในอดีตนั้นการเดินทางจากสุวรรณภูมิลงทางใต้ไปยังแหลมมาลายู ต้องผ่านแหลมจังซีลอนเสียก่อน แหลมจังซีลอนที่ว่านี้คือแหลมถลางหรือเมืองถลางนั่นเอง ดังนั้นถลาง จึงเป็นชุมชนที่มีการตั้งถิ่นฐานแต่เดิมจากอดีตมาช้านาน ประกอบด้วย ชนเผ่าอยู่กันเป็นสังคมย่อย ในทำเลที่ค่อนข้างห่างกัน เมืองถลางมีธรรมชาติด้านภูมิศาสตร์เอื้ออำนวยต่อการประกอบอาชีพและตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน เนื่องด้วยเป็นเกาะน้ำทะเลล้อมรอบ พลั่งพร้อมด้วยท่าเทียบเรือ ภูเขากำบังลม ที่ราบสำหรับทำไร่นา และมีแหล่งแร่ดีบุกกระจายอยู่ทั่วเกาะตลอดจนทรัพยากรทางบกทางน้ำอุดมสมบูรณ์มากล้นสุดพรรณนา ช่วงเวลานั้นพระยาธรรมไตรโลกพระยารือราชนิกูลและพระยาพิพิธโภไคยในฐานะผู้สำเร็จราชการหัวเมืองฝั่งตะวันตก บังคับบัญชาเมืองถลางเกิดการขัดแย้งกับเจ้าเมืองถลางหากแต่เจ้าเมืองถลางได้เสียชีวิตก่อนที่ทัพหลวงจะเดินทางมาถึงเมืองถลางดังนั้นทัพหลวงจึงได้เข้าไปเชิญตัวท่านผู้หญิงจันทร์คุณมุกไปเพื่อปรึกษาหารือณค่ายปากพระการบ้านการเมืองในขณะนั้น
แม่จันแม่จันอย่าทิ้งเมืองล่างอย่าทิ้งพวกเรา เมืองล่างขาดแม่จันไม่ได้แม่จันอย่าทิ้งพี่น้องเมืองล่างนะแม่จัน
พี่น้องชาวถลาง เราไม่ได้ทิ้งบ้านเมือง หากจะให้เราตายซะในเมืองถลางเราก็จะยอม อย่างน้อย ร่างกายยังได้ถมแผ่นดินให้สูงขึ้น จะได้ไม่ได้ยินเสียงสาปแช่งจากปวงประชา ไม่ต้องไปพบเสียงก่นด่าจากบรรพชน แต่เราคือนักรบ นักรบผู้วางอาวุธจะเป็นนักรบได้อย่างไร คนกลัวตายจะตายหลายครั้ง แต่คนไม่กลัวตายอย่างเรา จะขอตายเพียงครั้งเดียว บ้านเมืองเวลานี้ เราเสียเจ้าเมืองอันเป็นที่รักไปอย่างคาดคิดไม่ถึง ศพท่านเจ้าคุณยังคงตั้งอยู่ในวัดพระนางสร้าง เราไม่ได้ทิ้งแผ่นดินแห่งนี้ไป หากโชคชะตาต้องตายมาลายสิ้นแล้ว เราจะขอตายเสียในแผ่นดินถลาง เราไม่เคยคาดคิดจะกลัวตาย จะให้เรากลัวทัพพม่าอย่าได้พึงหมาย หากชะตาฟ้าลิขิตให้ชีวิตเรากลับมาสู่แผ่นดินเมืองถลาง เราจะกลับมาสู้ศึกพม่ากับพวกท่าน พวกท่านอย่าได้เป็นห่วงเลย สองสตรีผู้นำแห่งเมืองถลาง ผู้เต็มเปี่ยมด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง เดินทางสู่ค่ายปากพระ แม้ว่าสามีของท่านผู้หญิงจันจะสิ้นชีวิตไปก่อนหน้านี้ มีหนำซ้ำประชาชนชาวบ้านกระจัดกระจายละทิ้งบ้านเมืองอพยพหนีเข้าไปอยู่ในป่าเสียสิ้น แผ่นดินเมืองถลางเงียบสงบไร้ผู้คนอาศัย
ครั้งนั้นพระยาธรรมไตรโลกและพระยาพิพิธโภไคย ถูกทัพพม่าที่ค่ายปากพระตีแตกพ่าย แม่ทัพใหญ่หนีไปทางตะวันออกท่านผู้หญิงจันทร์และบริวารจำต้องถอยหลบภัยสงครามมายังเมืองถลางตีค่ายแตกเพื่อเตรียมพลสู้ทัพพม่าต่อไป เมื่อเดินทางกลับเมืองถลางครั้งนั้น บ้านเรือนถูกทิ้งร้าง ข้าวของถูกขโมยไปจนหมดสิ้น สภาพบ้านเมืองบ้านแตกสาแหรกขาด สายเลือดนักปกครอง นักสู้ จึงมีมานะ รวบรวมไพร่พล เตรียมต่อสู้กับข้าศึก
พี่น้องชาวถลาง เมื่อครั้งพม่ายกมาครั้งก่อนนั้น พระยาธรรมไตรโลก ให้เกาะเอาตัวตูข้าลงไปไว้ณปากพระ ครั้นพม่ายกมาตีปากพระได้ ตัวข้าหนีรอดขึ้นมากลับเมืองถลาง พี่น้องผู้คนต่างหนีพม่าข้าศึกทิ้งบ้านเรือนไปสิ้น ข้าวของเครื่องใช้ทั้งปวงถูกรื้อค้นหายไปหมดสิ้น พ่อแม่พี่น้องทุกคน จงเตรียมตัวเตรียมอาวุธให้พร้อม และเมื่อทุกบ้านพร้อม ข้าขอให้พระภูเก็ตเทียนนำกองกำลังไปซ่อมค่ายของแชบอนโนให้แข็งแรงพอใช้ในการต่อสู้กับพม่า
ขอให้ไว้ใจข้า ได้ทำการศึกครั้งนี้ เจ้าคุณมารดาอย่าได้กังวลสิ่งใด ทุกอย่างจะสำเร็จ และข้าจักซ่อมค่าย พร้อมเตรียมกำลังต้านทัพพม่า ยกกำลังพลไปช่วยกั้นเขื่อนปิดน้ำคลองบางใหญ่
ดีมาก ข้าขอให้พระสาคูนำกำลังเพื่อช่วยสร้างค่าย พันแขนงแสนศัตรูพ่ายนำกองกำลังไปกั้นเขื่อนปิดน้ำ ส่วนเราจะบังคับการเตรียมสู้รบอยู่ที่นี่
พี่จันอย่าได้ห่วงเลย งานทุกอย่างข้ากับแม่ปรางจะช่วยอย่างเต็มที่
ดีมากน้องมุก พี่น้องบ้านสาคู บ้านในยาง บ้านไม้ขาว บ้านเหรียง บ้านลิพร บ้านแขนนและบ้านดอน ขอให้เตรียมพร้อมเพื่อการศึกกับพม่าในครั้งนี้
ณวันจันทร์เดือน 4 ขึ้น 4 ค่ำปีมะเสงสรรพศกจุลศักราช 1147 ทัพพม่ากลีทาทัพใหญ่สู่เมืองถลางตั้งทัพใหญ่ณโคกพม่าห่างวัดพระนางสร้างไปทางทิศตะวันตก 800 เมตร ท่านผู้หญิงจันทร์ ได้จัดกระบวนทัพตั้งกลลวง โดยให้ทหารยกกองกำลังออกไป ให้พม่าเห็นทุกวัน ตกกลางคืนก็ลอบถอยออกไป จัดกระบวนทัพใหม่สลับสับเปลี่ยนกองทัพ ตั้งกำลังเสริมไว้กลางทุ่งนา ทำทีเหมือนหนึ่งทัพถลาง มีกำลังเสริมอยู่อีกทัพเมื่อทัพพม่าตั้งกองพลสั่งทัพใหญ่เข้าโจมตีเมืองถลางท่านผู้หญิงจันทร์สั่งการทหารใช้แผนการรบยุทธวิธีพิรุณกองทัพพม่าเสียขวัญบ้างสู้บ้างหนีอลหม่านกลับเข้าค่ายล้มตายไปเป็นจำนวนมาก แล้วถอยทัพกลับไปตรงกับวันที่ 13 มีนาคม 2328 เป็น วันถลางชนะศึก
ต้นราชวงศ์จักรีพม่ากรีธาทัพทำสงครามเก้าทัพ หัวเมืองแดนใต้แตกยับ กองทัพพม่าปล้นฆ่าผู้คน ศึกเมืองถลางคือหนึ่งในตำนานความกล้าหาญของสตรีผู้พีตน เลือดนักปกครองปกป้องเหล่าพ้องชนคุณหญิงจันทร์คุณหญิง คือผู้ปลุกความเป็นไทย
นี่พวกเธอตื่นกันได้แล้ว ตื่นตื่น ปลุกเพื่อนกันด้วย
เฮ้ยได้กลับบ้านแล้วเฮ้ย
เลิกโวยวายสักทีกลับไปนั่งที่ได้แล้ว วันนี้เงียบกันสักทีวันนี้คุณครูพาเพื่อนใหม่มาแนะนำอ่ะ เข้ามาเลยจ้ะ เพื่อนชื่อจิรทีพนะ จิรทีพไปเอาเก้าอี้มานั่งข้างวิรคุณเลย หยุดเสียงดังกันได้แล้วตั้งใจเรียนหน่อย
ฟ้าได้เรียกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติพักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์